สวยๆดำๆหลายแสนนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับมาดูง่ายๆสไตล์ต้าเพชรบุรี พลิกเหรียญตาเปล่านะครับผิวต้องเรียบตึงส่องจี้มาที่ดวงตานะครับต้องลึกคมมีมิติ ทั้งใบหน้าและดวงตานะครับ ด้านบนคำว่าหลวงพ่อเงินนะครับจะเป็นตัวตอกแต่จะตอกเป็นหลวงพ่อเงินนะครับขาดไม้เอก ตัวตอกนี้จะต้องลึกคมชัดเป็นเหลี่ยมทุกตัวอักษรนะครับ เอียงเหรียญตามมุมเดียวกับผมนะครับ สังเกตในซอกนี้นะครับจะมีเส้นคมๆนะครับวิ่งแนบอยู่ในซอกโค้งๆนะครับต้องคมเล็กมากแบบนี้แท้ทันทีนะครับไล่ดูด้านล่างนะครับเอียงมุมเดียวกับผมจะเจอตัวหนอนคมๆอยู่ในซอกนี้นะครับ พลิกด้านหลังนะครับ ผิวเหรียญจะต้องเรียบตึง เส้นยันต่างๆต้องคมเป็นแท่งแบบนี้นะครับ ลักษณะหูเหรียญกลมรูเจาะใหญ่มีรอยปลิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ คอหูเหรียญทั้งซ้ายและขวาเว้าในลักษณะดังรูปนะครับแคปไว้ดูนะครับ ตัวตัดจุดจ่ายเงินพลิกจากด้านหน้าเหรียญนะครับ จะเจอกับฟันสองเขี้ยวแบบนี้นะครับแบบนี้แท้ทันทีนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ท่านใดมีสวยๆดำๆผมสตาร์ทที่ สี่ถึงห้า แสนนะครับสภาพนี้ก็แสนบวกลบนะครับอยากปล่อยพระติดต่อผมต้าเพชรบุรีนะครับรับเช่าถึงบ้านด้วยเงินสดให้ราคาสูงไม่เอาเปรียบนะครับ